ว้ายังไม่ถึงเสาเลยไอ้น้อง จะตายอยู่แล้วนะเราเน่ะ <laughs> สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนมาดูเจ้าตัวนี้กัน หมอเทียครับผม แต่ว่าเป็นหมอเทียที่ใช้ Skadi กับ Magnetar นะครับผม เป็นสาย support ระยะ หกร้อย เมตรกันเลยเฮ้ย หมอเทียนะครับผม ผมถือว่ามันเป็นหุ่นที่ค่อนข้างจะแทงนะครับผม เพราะเวลาลงสนามจริงเนี่ย เลือดจะ สามแสน กว่าๆเลยนะครับผม ผมถือว่ามันแบบมันมีเลือดและความอึดมากๆเลยนะ โดยทั้งเกราะหน้ามันก็ค่อนข้างจะเยอะด้วยนะครับผม อ่า นี่ เกราะหน้ามันตอนนี้นะครับผม มันอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน ใช่ไหม แต่พอลงสนามจริงผมว่าน่าจะอยู่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ได้ครับผม เพราะว่าผมก็ใช้โมดูล มิวเค Amplify ครับผม แล้วก็ใช้ skill ของนักบินด้วยครับ น้องซิกรันของเรานี่เอง ตอนนี้นะผม Skadi ของผมเนี่ยเวลสี่ทั้งคู่เลยนะ damage จะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยสิบ ต่อวินาทีครับผม ส่วนแมกเนต้านะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ต่อนัดนะ ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะผมในระดับสีเขียวแบบนี้นะ โอเคครับเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าหมอเทียที่ใช้อาวุธระยะไกลนะผมมันจะทำงานได้ดีหรือเปล่าจะสนับสนุนเพื่อนได้ดีสักแค่ไหนนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆ เราไปดูกันเลยวู้ฮู้ หมอเทียครับ ป้าบเข้าไปครับผม ว้าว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  ดักเสาไว้ก่อนครับ เรียบร้อยครับผมคิวไปแน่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 เราก็ปืนไกลนะเฟ้ย เรียบร้อยไปครับผม แต่เพื่อนต้องการเลือดไหมเอาเลือดไปปึ๊บโอเค แจม ครับผมมาวู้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 แล้วไปโดดเข้าวงเขาโอ้ตกใจหมดเลย โดดเข้าวงเขานะ นี่ครับโดนล็อกไป ว้ายังไม่ถึงเสาเลยไอ้น้อง จะตายอยู่แล้วนะเราเน่ะ <laughs> เนี่ยผมด่านไกลปืนไกลนะมันมันช่างเร้าใจ โอเคครับผมเอาโล่ให้เพื่อนเราก่อน ว้าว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  แน่แน่แน่ มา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  ว้าวเอาเลือดไป เรียบร้อยครับผม double kill ไป ยิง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 เข้าไปอัดเข้าไปโอเค เอาเลือดไปอีกเพื่อน โอ้ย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 โดนแหมไกลยิงไกลจังฮะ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 มีอะไรเนี่ยเราเนี่ยฮะ มา เอาตายไปแล้วโอ้โหแรงแรงครับผมนี่ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอาเธอร์อ้าวโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนนะไอ้นู่นนะไอ้นู่นนะป่วนนะป่วนนะเรานะฮะ อุ้ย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  อาเธอร์มาเบลอาเธอร์มาเบล โว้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 โอเคครับผม ล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อน อ่าอ่าอ่าตายไปแล้วหนึ่งครับผมอาเธอร์ ฝั่งเราก็มีอาเธอร์นะ ล็อกไว้ล็อกไว้ ฮิวอาเธอร์ได้ไหมป้าบเออเคยยังดีครับผมวู้วู้วู้เสร็จเลยเสร็จเลยเสร็จเลยตรงนู้นเสร็จเลย ตรงนี้แหละ หมอเทียครับผม เพื่อที่จะยิงไกลๆได้หุ้ยเสาบ้าน อ่ะเอาอ่ะเอาหุ้ยแมงอ๋อนี่ไงแมงป่องนี่ไง โอ้น้ำแข็งเลยน้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็ง เรียบร้อยไปครับผมเอาเลือดไปปึ๊บนะ แจมแจมโอเคเราไปแจกเลือดเพื่อนก่อนนะ อ้าวเพื่อนไม่เอาโล่ งั้นเราไม่เอาไม่เป็นไร ไม่เอาก็ไม่เป็นไร ยิงเข้าไปครับอัดเข้าไป อัดมันเข้าไป ไหนไหนไหนอีกนี่ครับปื๊ดโว้โว้ยานแม่นะ เฮ้ยเสากลางเราเสียอยู่นี่ โอเคเยโล่ไปก่อนครับผม ยิงเข้าไปครับ โอ้ยโดนล็อกเลย มาข้างหลังแล้วว้าว โอ้โอ้โอ้เทียวบังเทียวบังเทียวบัง โอเคครับผมเอาเลือดไปก่อนเพื่อนอ่าแจ่มมากมากเลย ปืนเข้าไปครับโอ้โดนล็อกอีกแล้วโดนล็อกวันครับผมโอ้ยโดนดีทั้งหลังเฮลมาอีกแล้วอ่ะ โอ้โหมาเยอะมากๆเลยเอาเลือดไปก่อน โอเค ขอขอพื้นที่หน่อย ขอทางนิดนึงครับเพื่อน โอ้ยมาอีกแล้วอีกดอกนึงแล้วยานแม่ลงมาอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนนะไอ้ตัวนู้นนะฮะฮะฮะ ตุยตูจังนะหลุยหลังหลอยหลังนั่นนะฮะ เอาเลือดไปก่อนครับผม ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว โอเค หมอที่อ๋อเลเว่นนะครับผมเพื่อนเราไปซะแล้วเพื่อนเรา อ้าวเพื่อนผมมันเหลือแต่ตอแล้วเนี่ยไม่ปืนข้างขาดหมดแล้วครับผม หมอเชียร์ครับผมเทียร์ Skadi กับแมกเนต้าครับ อ่าแต่ว่าเสาเราได้เสาเขาฝั่งนู้นด้วยนะ ไม่ได้นี่ว่าเอ อ๋อบ้านเขาอ่าสามเสาแต่ว่าบ้านเขาเอาผมว่ามันครองยากนะเพราะว่าเขาเกิดตรงนั้นได้เลยไงแม้ว่าจะเป็นยึดครองก็ตามนะครับผม ปื๊ดล็อกไป ยานแม่ลงมาก่อน วับเข้ามาครับผม นู่นก็โล่นี่ก็โล่นั่นก็โล่ นั่นก็โล่โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลย มาจ้ามาจ้าว้าไปครับผม โล่อีกแล้วโล่อีกแล้ว ล็อกไว้ก่อน ปึ๊บเรียบร้อยคิวแน่แน่แน่ เหลือเลือดอยู่เท่านี้ อย่ามาซ่าเลย เรียบร้อยครับผม double kill <laughs> เลือดเราก็ยังเต็มอยู่นะครับผม เอาเสาก่อนเอาเสาก่อนปึ๊บเข้าไปอ่ะหกร้อยเหมือนกันนะครับอ่ะฟาร์มเนี่ยครับผม ตัวเด็ดเลยของดีเลยมาเพิ่ม damage เข้าไปนิดนึง อ่าเอาโล่ให้ตัวเองก่อน ปึ๊บเข้าไปครับผมแน่แน่แน่หกร้อยก็ไม่รอดอ่ะเกินแล้ว โอเคครับผมเพื่อนเราไปเอาเสานู้นนะ เดี๋ยวเรามาจัดการในตัวที่อยู่บ้านอู้กระทิงมาครับผม กระทิงมากระทิงมาล็อกไว้ก่อนได้ไหมอ่ะ ว้ายแย่เลยแย่เลยแย่เลยเสาบ้านเราครับผม เราไปอ่าแล้วงั้นไหนๆเราก็เสียเสาบ้านใช่ไหมเราก็ไปเอาเสาอื่นได้เลยนะ อย่ามากองรวมไงครับผม โอ้โอโอ้โอฟาร์มเนี่ยครับ มา ฟาร์ฟฟาร์ฟฟาร์ฟโลก็หนานะเนี่ยโอ้ฮิวเลือดครับผม มามาแหมยิงจังเลยฮอกฮะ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  ฟาร์มนี่ครับผมเอาก่อนเอาก่อน ตัวอันตรายครับผม เรียบร้อยครับผมติดลาดไป เฮ้ยไม่ติดด้วยนะไม่ติดด้วยนะ โอเคโอเคโอเคครับติดลาดแล้ว มามา โอ้โถ ฟาร์มน้อยไปเลย นี่ครับผมตัวอะไรเนี่ยแหมตั้งป้อมยิงกันเลยทีเดียวมังกรครับ ไม่ขยับเขยื้อนอย่างนี้ก็เสร็จสิจ๊ะ โอ้โอโอ้โอโอ้โอ้ยอึดนะเนี่ยอึดนะเนี่ยเสร็จเลยครับผม หิวเลือดก่อน เรียบร้อย มามามาโอ้โอ้โอ้มังกร ว้าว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  หิวเลือดไปก่อนครับผม มีเพื่อนนะเฟ้ยมีเพื่อนมีเพื่อน เสาบ้านไงคือแบบเฮ้ย เสาบ้านเกิดตรงนี้ได้เอาโล่ไปก่อนครับเพื่อนๆเอาฮิวเลือดด้วย แวบ โอเค นะ เดี๋ยวได้เลยครับผม แน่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 กำลังจะไปเสานู้นกันแล้ว จะได้เกิดไม่ได้นะ โอเคเดี๋ยวเราต้องจัดการโอ้ย จัดการหมิงก่อนได้ไหม โอเคนะมังกรมังกร แน่แน่ จะไปเอาเสานู้นกันแล้วไปครับผม speed จึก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 ปึ๊กไปอ่า โหแล้วไททันสองตัวเลยนะตรงนู้นนะ <laughs> โคตรซ่าเลยผม มา เปิดเข้าไปครับผมโอ้โห โอ้ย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 หมิงครับ มาเดมาเดเฮ้ยเฮ้ยมันก็ไม่เท่าไรนะหมิงน้อยเดี๋ยวรอกันเลยอะเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน โอเคครับผม ต้องแอบก่อนนิดนึง น่าโอ้โว้โว้มามุมนี้แล้ว ล็อกไปล็อกไปครับ ติดล้าอยู่ติดล้าอยู่ฮิวเลือดก็หลบก่อนสิ รู้จักไหมใน corner shoot อะจ๊ะ corner shoot อะ ปึ๊บ โอ้ยไม่รอดแล้วล่ะอย่างเงี้ยไม่รอดแล้วล่ะอ้าว ฮีโร่ขึ้นมาล็อกไว้ก่อน แล้วเรียบร้อยโอเคครับผมผมลงนี่แล้ว เลไม่ทันแล้วครับผมชนะไป อันนะ สวยงามครับผม ดูสกอร์ซะหน่อยสิโอเคยิงไปสองล้านแปดนะครับผมสี่สาวห้าคิว กลับมาลงจอดกันแล้วนะครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับหมอเทียปืนหกร้อยของของเราในวันนี้อ่าผมว่ามันก็ทำงานค่อนข้างดีนะผมในระยะไกลใช่ไหมสามารถล็อกศัตรูได้เร็วมากๆเลยครับผมเพราะว่าผมใช้โดรนพาราไลซิสด้วยนะแล้วแถม ยังมี ไอ้ Skadi ครับผมแล้วก็แถมมีแมกเนต้าครับผมไม่ต้องห่วงเลยเรื่องการล็อกจะจะไม่ล็อกได้ยังไงใช่ไหมทั้งปืนล็อกทั้งชิปล็อกโอ้โห ไอ้ทั้งโดรนล็อกเนี่ยครับผม แค่นี้มันก็ศัตรูก็จับไปไหนไม่ได้ครับผมแล้วส่วนการฮิวเลือดนี้แม้ว่าการฮิวเลือดของหมอเทียมมันอาจจะไม่ได้ผลมากกับไททันนะครับผมแต่ว่าสำหรับหุ่นเล็กๆเพื่อนเราเนี่ยเราสามารถช่วยเพื่อนได้เยอะมากๆนะครับผมถ้าเกิดเราเข้าไปฮิวเลือดนะแล้วยิ่งใช้กับยานแม่แมนทิสครับผมสามารถฮิวเลือดให้ตัวเองได้ด้วยสามารถฮิวเลือดให้เพื่อนได้ด้วยใส่โล่ให้เราได้อีกอื้อหือผมว่าเซตนี้เป็นเหมาะ เป็นสาย support ที่ค่อนข้างจะโอเคเลยครับผมผมชอบเล่นนะ สำหรับสาย support ต่างๆเนี่ยครับผม ทั้งยานแม่ทั้งหุ่นเล็กอะไรเงี้ยครับผมมันสามารถทำให้เพื่อนของเราทีมของเราเนี่ย ตายยากแล้วก็อาจจะเก็บชัยชนะขึ้นมานะ นะที่ดูไททันผมก็ยังเป็นหมอครับผมอา โอเคครับเพื่อนถ้าเกิดเพื่อนมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับผม โอเคอ่าแล้วนี่ครับผมแต่ก่อนผมเคยเล่นในตัวหมอเทียไว้อีกทีนะครับผมตอนนั้นใช้ลำโพงไปบึ้มๆเลยอ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆดูนะครับผมว่าหมอเทียลำโพงเนี่ยมันจะโหดสักแค่ไหนนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมโชคดีมีชัยทุกคนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเฮ้วู้ฮู้เทีย